สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงผ้าโพลีนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะจำนวน ร้อย ตัวบวกลบค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากจะเป็นเอว free size ด้วย
ค่ะ
นะคุณพี่ค่ะเป็นเอวยางยืดนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้าโพลีค่ะ ผ้าบางเบาใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเหมาะเลยกับคุณผู้หญิงแบบว่าไม่อยากอึดอัด ไม่อยากใส่ยีนให้อึดอัดค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นตัวนี้ได้นะคะ เป็นผ้าโพลีเนื้อผ้าบางเบา แล้วเอวของเขานะคะ ลูกค้าจ๋าค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนจะเป็นเอว free size หรือเอวยางยืดนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะมีเป็นเอวซิปเอวตะขอ
จ้า
นะลูกค้าจ๋าอาจจะมีติดมาบ้าง
ค่ะ
นะสุดคุ้มค่ะคุณพี่ค่ะเรียบจริงๆ
จ้า
ใส่ง่ายใส่สบายเลย
จ้า
นะคะคุณพี่จ๋าใส่ง่ายใส่สบายจะเป็นโทนสีเรียบๆหรือจะเป็นโทนสีที่เข้มๆสีชมพูสีเทาสีน้ำเงินสีเขียวนะคุณพี่ขามีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเขียวมงเขียวมิ้นมีมาหมดค่ะคุณพี่ขาสุดคุ้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอันแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายสองกันด้วยนะคะ
บ่ายสองแล้วเหรอคะ
บ่ายสองแล้วบ่ายสองนิดๆบ่ายสองหน่อยๆบ่ายสองสิบนาทีบ่ายสองยี่สิบนาที
แม่นเกินไม่ใช่
แม่นใช่ไหมคะตากล้อง
บ่ายสองสิบสี่นาที
ต้อ
บ่ายสอง
ค่ะ
ง
สิบสี่นาที
เอามันกับสิบนาทีเนาะกระต่างกันสี่นาทีกับให้โอกาสกัน
<laughs> ไปต่อค่ะ
ป่าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานมือสองคุณภาพเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะ ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ เอวยังเสียยังตายอาจมีเจอนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้างนะคะคุณพี่ขาสุดคุ้ม
ค่ะ
นะคะสนใจกระสอบนี้ก็เสียบได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าด่วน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 นะใส่รู้นะกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้แต่ว่าหมวดนี้คุณภาพเกรด
ได้เลยค่ะ ค่ะ
A นะคะคุณพี่จ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
จ้ะ ใช
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
่ค่ะ
ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ชำรุดเอวยังเสียยังตายอาจเจอบ้างค่ะ
จ้า ใช่แล้วค่ะอันแนะนำค่ะตัวนี้ต้นทุนประมาณการ สี่สิบห้า บาท ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นอีกหมวดที่แนะนำพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้หญิงอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถใส่ได้ทุกวัยเลยนะของผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะคะ เป็นแบบว่าเอวซิปเอวตะขอมีคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าหลักๆที่เจอก็จะเป็นเอวยางยืดนะคะ
ใช่ค่ะใส่ง่ายเนาะกลุ่มผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าจะจะเป็นวัยรุ่นก็เป็นวัยรุ่นแนววินเทจก็ได้นะคะคุณพี่คะแต่ว่าต้องเอาไปซักออกไปรีด
ใช่แล้ว ค่ะ จ้า ค่ะ
นะคะต้องเอาไปซักเอาไปรีดเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะคุณพี่คะถ้ารีดขึ้นมานะผ้าจะใหม่จะเงานะคะคุณพี่คะหรือนะคุณพี่จ๋าเอารีดอย่างเดียวก็ได้นะคะรีดผ่านๆก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าขายตัวละร้อยตัวร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบยังได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพี่จ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยขายแฟชั่นกลุ่มผู้ใหญ่ขายแฟชั่นผู้หญิงเอาหมวดนี้ไปคะไปเสริมได้เลยจากคุณพี่จ๋าได้เลยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ได้เลย ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีก็มีคละมานะคะลูกค้าจ๋าโทนสีก็มีคละมาเป็นโทนสีสุภาพลูกค้าจ๋าเป็นโทนสีสุภาพหรืออาจจะมีแบบว่าสีเขียวสีส้มสีชมพูสีแดงน้ำตาลม่วงนะคะมีคละเคล้ามาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยนะลูกค้าได้ทุกโทนสีนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เรียกได้ว่ามีทุกโทนสีอยู่ในนี้เลย่นะคะ
ใช ค่ะสีสีส้มอยู่ไหนคะ
ฮะ
สีส้มอยู่ไหน
บอเบาไปทัวนะแต่ว่ามันบ่มี เอามูเจ้าหาสีสมบ่นี่เอา อุ้ยข่อยขอโทษเด้อ
ไม่พี่ก็
ไม่หมายถึงว่าพูดแบบว่าความกว้างใช่ความคือมุมกว้างไงมันอาจจะมีกระสอบอื่นก็ได้
ประมาณการ อ๋อ ใช่ค่ะ
อ๋อพี่แอลหาสีส้มด้วยกัน
สีส้ม
อุ้ยข่อยเอาไม่เอาไม่เบาไม่สัน
หาสีส้มสีส้มนางสีส้มอยู่ไหน
พูดแบบมุมมองการไกล
แต่ว่าพี่ว่าคุ้ม
ใช่แล้ว
คุ้มถ้าขาย
คุ้มค่ะ
อ่าเสื้อยุงเสื้อยืด
ค่ะ
เอาหมวดนี้ไปคะไปติดร้านได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าราคาเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ สี่พันห้าร้อยบาทค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋าพี่ว่าราคาประหยัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็ประหยัดค่ะคุณพี่จ๋าคุณภาพก็เกรดเอนะคะคุณพี่สบายกระเป๋าเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายยอด สี่พันห้าร้อย บาทคุณพี่จ๋าสบายกระเป๋าเลยนะสนใจ เอฟ เอฟ ด่วนๆคุณพี่จ๋า เอฟ เอฟ ด่วนๆนะคะคุณพี่ขาเป็นเอว free size ด้วยใส่ง่ายหมด่ปัญหาคุณพ่อคุณแม่พ่อค้าแม่ค้าค่ะคุณพี่จ๋าต้องวัดไซส์ว่าใส่ได้หรือเปล่าหรือใส่ได้หรือใส่ไม่ได้นะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นเอว
ใช ค่ะ
free size ค่ะคุณพี่จ๋าใส่ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าท่านไหนนะคะอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานนะคะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตพักเที่ยงทานข้าวหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้เอาง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเราไม่มีวันหยุดจะวันตรุษจีนวันหนาววันวาเลนไท
ค่ะ จ้า ค่ะ
น์ อ่าหยุดอีกรอบก็จะเป็นสงกรานต์
ใช่แล
สิบ้สาม
ว
สิบสี่ สิบห้า
จ้ะ
อีกก๊อกหนึ่งก็จะเป็นช่วงปีใหม่นะคุณพี่คะปีใหม่ก็น่าจะหยุดประมาณวันที่
ปีใหม่ สามเอ็ดกับหนึ่ง
สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง
ป้าพ่อแจงค่ะ
ปีอาปีหนึ่งเราจะอยู่ประมาณสองครั้งนะคะคุณพี่คะจะหยุดช่วงสงกรานต์แล้วก็ช่วงปีใหม่
ค่ะ ปีใหม่
นอกนั้นก็เปิดทุกวันนะคะยิ่งเดือนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดือนแห่งความรักนะลูกค้าจ๋าบริษัทบัคของเรามอบความรักให้ลูกค้าโปรโมชั่นโปรหนึ่งแถมหนึ่ง สิบรายการ
ค่ะ
สามารถเลือกซื้อได้
ค่ะ
นะคุณพี่คะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคคุณพี่จ๋าโปรโมชั่นของเรานะคะสามารถจับจองไว้ได้แต่อย่านานเด้อสต็อกไว้ได้สต็อกตุนไว้ได้ตุนค่ะคุณพี่จ๋าโปรโปรหนึ่งแถมหนึ่งของเราบางรายการค่ะคุณพี่จ๋าหมดแล้วก็มีค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าโปรคืนกำไรให้กับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งแถมหนึ่งป๊าด ซื้อหนึ่งกระสอบลูกค้าได้สองกระสอบคุ้มมาก ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆสำหรับสมาชิกบัคนะคะ โปรหนึ่งแถมหนึ่งลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้ ขายอยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนกันไว้ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าบางรายการหมดแล้วก็มีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเช็คสต็อกกันด่วนๆนะคะเข้ากันรัวๆเดี๋ยววันที่แปดนี้นะคะก็จะมีตู้เข้ากับตู้เอส
ค่ะ ค่ะ
พี ของเราสองตู้นะคะคุณพี่จ๋ารายการหมดเลยที่ลูกค้าจับจองกันไว้ได้ช่วงประมาณ
จ้า ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสามารถเข้ามารับได้อันนี้คือวันที่แปดนะคุณพี่จ๋าที่จับจองกับตู้
ค่ะ
เอส พี ของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าเราจะรีบเร่งกระจายสินค้าให้นะคะ เป็นวันที่เก้าแต่ลูกค้าจ๋าแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับขนส่งเด้อลูกค้าต่างจังหวัดนะคะสำหรับขนส่งอาจจะหยุดตรุษจีนเนาะลูกค้าจ๋าอ่าสำหรับตรุษจีนนี้นะคะ ขนส่งหยุดนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะทำให้แบบว่าสินค้า เขาเรียกว่าอะไรนะล่าช้านิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตู้ที่จะเข้ามานี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะ
ยังไง พี่แอลฮะยังไง
นางพูดก็ไปกลับมา
ก็ไป
ตรุษจีนอาจจะเป็นวันหยุดประมาณวันที่สิบ
เออ แม่แล้วคอยว่าจังไดเมื่อกี้
ขนส่งอาจจะหยุดยาวแต่นางพูดกลับไปกลับมาพูดกลับไปคือไม่จบอ่ะคือไม่จบ
ไป อีนี้บอก
จริงค่ะจริงค่ะ
ไปกันบอก
กาแฟไม่ถึงหิวหรือว่าอะไรหิว
กาแฟไม่ถึงหิว กาแฟไม่ถึง
ไปดีกว่าค่ะนางค่ะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะ ขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงผ้าโพลีนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พันห้าร้อย บาท จำนวนตัวประมาณการร้อยตัวบวกลบนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดติดต่อได้หลากหลายช่องทางนะคะมีไลน์มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์มีโทรสอบถามมีหน้างานมี YouTube มี Instagram ฝากหนึ่งช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ